วันนี้แอดจะพูดถึงป๋วย อึ๊งภากรณ์ นักเศรษฐศาสตร์ชาวไทย ผู้เคยดำรงตำแหน่งผู้ว่าการแห่งประเทศไทยที่มีอายุน้อยที่สุด และดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด อีกทั้งยังเป็นอธิบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนที่สิบ และได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกโดยยูเนสโก เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ณ บ้านตรอกโรงสูบน้ำตลาดน้อย เขาเกิดและเติบโตจากครอบครัวชาวจีน สำเร็จการศึกษาธรรมศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยได้เข้าร่วมพันธมิตรกับญี่ปุ่น ป๋วยได้ร่วมก่อตั้งคณะเสรีไทยขึ้นในประเทศอังกฤษ ครั้งหนึ่งเขาเคยเสี่ยงชีวิตลอบกระโดดร่มเข้าไทย ณ บ้านวังน้ำขาวจังหวัดชัยนาท จนได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษวังน้ำขาว เมื่อสงครามยุติลงประเทศไทยจึงไม่ถือเป็นประเทศแพ้สงคราม ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เขาได้รับหน้าที่ทั้งผู้ว่าธนาคารแห่งชาติ รวมถึงได้รับตำแหน่งทั้งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านได้แต่งงานกับมาร์กาเร็ต สมิธ สตรีชาวอังกฤษ โดยมีบุตรด้วยกันสามคน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ จอมพลถนอมกิติขจร ทำการรัฐประหารยึดอำนาจตัวเอง อาจารย์ป๋วยได้เขียนจดหมายฉบับประวัติศาสตร์จากอังกฤษ โดยใช้ชื่อนายเข้มเย็นยิ่ง ชื่อรหัสสมัยเป็นเสรีไทย จดหมายฉบับนี้เขียนถึงผู้ใหญ่บ้านชื่อทำนุเกียรติก้อง ซึ่งหมายถึงจอมพลถนอม เรียกร้องให้จอมพลถนอมซึ่งยึดอำนาจการปกครอง คืนเสรีภาพประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน จัดให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว แน่นอนจดหมายฉบับนี้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้มีอำนาจอย่างยิ่ง อาจารย์ป๋วยถือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนแรก ที่กล้าลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์เผด็จการทหารอย่างตรงไปตรงมา ทำให้อาจารย์ป๋วยต้องลาออกจากตำแหน่งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ ในระหว่างที่สอนหนังสือที่เคมบริดจ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก นายสัญญาธรรมศักดิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กำลังครบวาระ และยืนยันว่าจะไม่รับตำแหน่งต่อ อาจารย์และนักศึกษาได้มีประชามติ ให้อาจารย์ป๋วยเป็นอธิการบดีคนต่อไป ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ อาจารย์ป๋วยได้เดินทางกลับมาไทย ได้เข้าพบจอมพลถนอมกิติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียร อาจารย์ป๋วยได้ถามผู้มีอำนาจทั้งสองว่า จะขัดข้องไหม ถ้าหากท่านจะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม่ต้องการให้รับตำแหน่ง เพราะกลัวว่าอาจารย์ป๋วยจะใช้พลังนักศึกษาเป็นพลังต่อต้านรัฐบาล หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก ภายหลังรัฐบาลทหารถูกขับไล่ออกไป อาจารย์ป๋วยได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ ในสมัยรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์ มีการเรียกร้องให้อาจารย์ป๋วยเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่อาจารย์ป๋วยไม่รับ เนื่องจากความปรารถนาของอาจารย์ป๋วยนั้นไม่ได้อยู่ที่การเมือง แต่เป็นการศึกษาและการพัฒนาชนบท เมื่อมีการเสนอชื่ออาจารย์ป๋วยให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านไม่ปฏิเสธ อาจารย์ป๋วยเป็นศิษย์ธรรมศาสตร์คนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งจากชาวธรรมศาสตร์ ให้เป็นอธิการบดีคนที่สิบ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พศสองพ พันห้าร้อยสิบแปด อาจารย์ป๋วยได้ให้แนวทางแก่ธรรมศาสตร์ในการขยายไปยังรังสิต ให้ขยายตัวไปในสาขาวิทยาศาสตร์ เพื่อเกื้อหนุนกัน การรับนักเรียนดีจากชนบทเข้ามาศึกษา หรือโครงการช้างเผือก การให้คณะต่างๆ จัดทำโครงการบริการสังคม ในขณะนั้น ความขัดแย้งทางการเมืองก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีขบวนการขวาพิฆาตสายอาละวาด ผู้นำนักศึกษา ชาวนา กรรมกร ถูกลอบสังหารเป็นจำนวนมาก โดยที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เคยจับกุมฆาตกรได้เลย ธรรมศาสตร์กลายเป็นเวทีและศูนย์กลางของการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคม มีการชุมนุมกันบ่อยครั้ง อาจารย์ป๋วยกลายเป็นหนังหน้าไฟ ถูกบีบอยู่ตรงกลางระหว่างสองฝ่าย ฝ่ายขวาก็กล่าวหาว่าอาจารย์ป๋วยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนักศึกษา เป็นคอมมิวนิสต์ที่คิดจะทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตั้งตัวขึ้นเองเป็นประธานาธิบดี ในขณะที่ฝ่ายซ้ายก็โจมตีว่าอาจารย์ป๋วยเป็นเผด็จการ ขัดขวางการทำงานของขบวนการนักศึกษา หลายครั้งอาจารย์ป๋วยก็ทะเลาะกับนักศึกษา ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำกิจกรรมทางการเมือง เพราะเห็นว่าบางครั้งนำไปสู่อันตราย วันที่ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า กลุ่มบุคคลในเครื่องแบบและกลุ่มกระทิงแดง ได้ทำการปิดล้อมและใช้อาวุธยิงถล่มเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยไม่สนใจต่อคำร้องขอของผู้ชุมนุมภายใน ที่ต้องการเจรจาโดยสันติ มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก เวลา สิบนาฬิกา อาจารย์ป๋วยออกแถลงการลาออกในที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีผู้คนจำนวนมากบาดเจ็บและล้มตาย ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของท่าน ในเวลาเย็นวันนั้นเกิดรัฐประหารขึ้น โดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ เวลา ยี่สิบนาฬิกา อาจารย์ป๋วยได้เดินทางออกนอกประเทศไปยุโรป เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ อาจารย์ป๋วยได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดโลหิตในสมองแตก ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานนับสามเดือน ส่งผลกระทบกระเทือนสมองส่วนที่แปลความคิดเป็นคำพูด ทำให้อาจารย์ป๋วยไม่สามารถพูดได้อย่างคนปกติ ท่านออกเสียงได้เล็กน้อยเท่านั้น บั้นปลายชีวิตอาจารย์ป๋วยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในบ้านเก่าแก่ที่ประเทศอังกฤษ สามารถเดินทางไปไหนได้ แม้ว่ามือขวาจะยังใช้งานได้ไม่ค่อยดี พูดได้น้อย แต่ก็สามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้เข้าใจ วันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ อาจารย์ป๋วยเดินทางกลับมาเมืองไทย หลังจากที่ต้องออกจากบ้านเกิดไป เมื่อเหตุการณ์ หก ตุลาเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยภรรยา ลูกชาย ลูกสะใภ้ และหลานอีกสองคน มีบรรดาเพื่อนๆ ลูกศิษย์ และคนรู้จักมากมายมาพบปะ และวันที่ สาม เมษายน ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย พนักงานประมาณ สองพัน คนมายืนต้อนรับการกลับมาของอาจารย์ป๋วย คนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของข้าราชการเมืองไทย หลายคนร่ำไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร ที่บุคคลซึ่งตนให้ความนับถือและเคารพรักกำลังจะจากไป วันที่ เจ็ด เมษายน อาจารย์ป๋วยได้มาร่วมรับประทานอาหารกลางวัน กับอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ และเดินไปบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตลอดทางมีนักศึกษามายืนต้อนรับ ถือป้ายข้อความว่าปลื้มใจนักเตี่ยกลับบ้าน ลูกโดมไม่ลืมอาจารย์ป๋วย ยังข้นและยังเข้ม ดุจเกลือเค็มในแผ่นดิน ดีกว่าน้ำปลาริน อันปรุงรสละลายหอม และท่านก็ได้ไปเยี่ยมอีกหลายที่ และก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทย จากนั้นก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้งในปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ได้ถึงแก่อนิจกรรมที่บ้านณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ สหราชอาณาจักร เนื่องจากเส้นโลหิตใหญ่ในช่องท้องโป่งแตก อายุได้ แปดสิบสาม ปี วันที่ หก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทางครอบครัวได้ทำการเผาศพ และบรรจุอัฐินำกลับมาเมืองไทยเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม นักวิชาการร่วมสมัยชาวเยอรมัน ได้กล่าวยกย่องว่าท่านเป็นบิดาของการเมืองไทยสมัยใหม่ ในฐานะผู้วางรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย ท่านได้รับรางวัลแม็กไซไซสาขาบริการสาธารณะในปี พศ สองพันห้าร้อยแปด และได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด